หนูน้อยตื่นนอนอาบน้ำแม่สอนแต่งตัวเร็วพลันทุกเช้าพร้อมหน้า ดังๆ ชอบทำความดี พนมมือไหว้
พ่อแม่สอนไว้ เป็นประเพณี
ดีมากถึงหน้าห้องเรียนหนูไม่รอรีจัดของเข้าที่ ดังๆยามเรียน หนูไม่ซุกซน
เด็กทุกคน
ได้รู้วิชาแม้รักอาหารเข้าแถวเดินมาน่ารักหนักหนามีระเบียบกัน สนุกเต็มที่ในเวลาว่างไม่เคยอ้างว้างเบิกบานสุขสันต์แต่ถ้าคนไหน เกเรเพื่อนนั้นนั่งเหงาทั้งวันเพื่อนนั้นหนีไกล ช่วยครูถือของถ้ามีโอกาสหนูไม่เคยพลาดแสดงน้ำใจ พ่อแม่พามา เยี่ยมตาเยี่ยมยายอย่าทำเพียงอายกล่าวคำสวัสดีพ่อแม่ทำงานมาเหนื่อยหนักหนาดื่มน้ำดื่มท่าหนูนำงานนี้ช่วยกวาดช่วยถูหนูรู้หน้าที่บ้านสะอาดดีเพราะช่วยเหลือกัน เมื่อยามอาทิตย์ลาลับขอบฟ้า พวกเราก็มาสวดมนต์ภาวนากันก่อนจะเข้านอนกราบพ่อแม่พันทั้งสองท่านเป็นผู้มีคุณวันพระพรุ่งนี้แสนดีจริงหนา พ่อแม่จะพาไปวัดทำบุญนึกแล้วแสนสุขดวงใจรักมูลบ้านแสนอบอุ่นฝันดีตลอดเอ้ย นี่ เย้
6 7 8 9 10
ก้มแปะ 1 2
3 4 5 6 7 8 9 10
ยืน เตะท่า front kick ให้คุณครูดูหน่อยสิ ตั้งการเอี้ย เตะสวยๆนะอย่าขายขี้หน้านะเนเน่เตะกระสอบเลยเนเน่คนเดียวเตะกระสอบเลย เดี๋ยวรอพร้อมกัน เตะ front kick ขวานะลูกตั้งการดีๆน้องภูมิ นับหนึ่งเตะเอี้ยดังนะหนึ่ง เตะพร้อมๆกันดิสอง สาม สี่ ห้า หก ตั้งการดีๆไม่ใช่บินอย่างนี้ เจ็ด แปด เจ็ด
เทควันโด เทควันโด
เจ็ด
เทควันโด
เป่าลมยก ก่อนที่เราจะยกหน้าขึ้นมาให้เราเป่าลมก่อน เป่าแล้วยืนนะครับเยี่ยม ย่อตัวลงไปตามย่อลงตาม คนที่ตัวไม่ลงแสดงว่ามือไม่ได้จับขอบสระดีครับ มือไม่ได้จับขอบสระใช่ไหม สั่งให้สองมือจับขอบสระครับ สั่งยังไงทำอย่างนั้นเยี่ยม พอจับขอบสระแล้วเวลาเราย่อตัวให้เราใช้มือดันขอบสระไว้ มันจะทำให้ตัวเราจม
สมมตินะชื่อน้อง A ป .3/1 แล้วก็เลขที่เท่าไหร่ เลขที่ 1 เลขที่ 13 เลขที่ 2 เลขที่ 7 ก็ว่ากันไป แล้วก็เก็บของตัวเองเอาไว้ เดี๋ยวต้องเอาลงเล่นเกม ของใครหายอดเล่นเกมนะครับ ของใครแตกอดเล่นเกมนะครับ เก็บไว้ดีๆนะ เกมจะเป็นอะไร เดี๋ยวลงมาถึงข้างล่างแล้วพี่จะบอก ห้องนี้ถ้าเกิดว่าเขียนชื่อแล้วก็ได้ลูกปิงปองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะได้ลง
ก่อนลูกก่อนแรกตบมือก่อนปสองตบมือ ชั่วโมงนี้นะครับ พี่ปสามพี่เล็กสองรุ่นพี่
ให้เราซ้อมเชียร์เลยตบมือลูกป.3 สู้สู้
ปสามสู้สู้ อีกทีนะอีกทีนะ เอาขอแรงๆกระเด้งกระเด้งครับ หนึ่งสองสามเอาเชียร์มา ไม่ต้องรีบร้อนนะฮะ จุดมุ่งหมายคือช่องสีน้ำเงินนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับ ถ้าใครรีบร้อนนะครับก็ เจอทันทีนะ เมื่อกี้มีคนแอบซ้อมนะฮะแอบซ้อมบางคนทำได้บางคนทำไม่ได้ มีสมาธิดีๆนะครับมองไปที่กล่องไว้นะครับ เอามองไว้มองไว้เล็งไว้ วันนี้พ่อจะทำลายเจ้าจงหมด ถ้าผ่านด่านนี้ได้นะครับก็จะเข้าไปสู่รอบ ชิงนะฮะอีกรอบหนึ่งนะครับรอบที่2นะฮะ ตอนนี้เราพร้อมที่จะทำการแข่งขันในกลุ่มแรกนะครับ อ้าวประจำที่ครับ เตรียมนะ ตัว ระวัง ไปครับ เหลืออีกประมาณ2 คนนะ เมื่อกี้เหลือนะฮะมีเหลือนะฮะ ไม่เหลือแล้วฮะเมื่อกี้ลูกตกหมดแล้วฮะ มีเหลืออยู่หนึ่งลูกนะ โอ้